สวัสดีค่ะ แนวทางเลขฮานอยวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษ เจ็ดห้าสามศูนย์เจ็ด มาในแถวเลยนะคะ เจ็ดห้าสาม นะคะ ห้าสามศูนย์เจ็ด ได้สองครั้งนะคะ พิเศษ ปกติ ศูนย์สามแปดหนึ่งสอง ได้สามแปดวัดใจดิฉันนะคะ ดิฉันบ่งไว้ให้เลยนะคะ ศูนย์สามแปด มาในแถวเลยนะคะ ศูนย์สามแปด นะคะ ศูนย์สามแปด แต่ดิฉันไม่ได้จับไว้ให้ แต่เข้ามาในแถวเลยนะคะ เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสาม ศูนย์สามแปด นะคะ ก็เราก็ได้เมื่อวานทั้งหมดในชุดสามตัวสองครั้งนะคะ ที่มาในวินนะคะ แล้วก็ชุดสองตัว ห้าสามศูนย์เจ็ด สามแปด นะคะ สามครั้ง ดิฉันวัดใจ ศูนย์สาม ศูนย์สามแปด หลัก ศูนย์สาม ก็ได้ แล้วในสถิติเขาก็มาตรงของเขาเลยนะคะ สถิติ เจ็ดห้าสาม ออก เจ็ดห้าสาม เลยนะคะ มา เจ็ดห้าสาม เลย ปกติ ศูนย์สามแปด มา ศูนย์สามแปด ตรงๆเลยนะคะ ส่วน วี ไอ พี ก็ในสถิติก็อาจจะมี แต่ว่าดิฉันไม่เขียนให้ เพราะว่าดิฉันเขียนให้เฉพาะตัวไหนที่ชนกับวินนะคะ วันนี้ สี่ห้าแปดเก้า อันนี้เลขยากมาก สับสนวุ่นวาย ดิฉันได้วินแปดตัวไม่สามารถที่จะวางได้ ดิฉันก็เอาเฉพาะที่เด่นที่สุดมาให้นะคะ สี่ห้าแปดเก้า สี่ห้าสี่แปด สี่ห้าสี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้า แปดเก้า เด่นรอง หนึ่งกับสาม สี่หนึ่ง สี่สาม ห้าหนึ่ง ห้าสาม แปดหนึ่ง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสาม หนึ่งสาม ก็จะเป็นบินหกตัวพอดีนะคะ อันนี้ชุดรอง เดี๋ยวฉันจะให้วินแปดตัวไว้ให้นะคะ วินดิฉันวันนี้แปดตัวนะ พิเศษ สองห้าเจ็ด เก้า ปกติ วี ไอ พี หนึ่งสามสี่แปด ห้าเก้า สี่แปด กัน สองเจ็ด สองห้า สองเจ็ดห้าเจ็ด ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ นี่ดิฉันไม่วงนะคะก็เด่นหมด สี่ห้าแปด สี่ห้าเก้า สี่แปดเก้า ห้าแปดเก้า สี่ห้าห้าสี่แปดแปด สี่เก้าเก้า ห้าแปดแปดห้าเก้าเก้าแปดเก้าเก้า แล้วก็ แล้วก็ พิเศษนะคะ พิเศษ ห้าเจ็ดสอง อันนี้เด่น รอง เดี๋ยวจะให้ดิฉันจะแบ่งเป็น พิเศษปกติ วี พี นะคะ พิเศษ ปกติ วี ไอ พี อันนี้เป็นชุดรองนะคะ ขออภัยนะคะที่ไม่มีรูปแบบ ดิฉันไม่มีรูปแบบ จริงๆแล้วเขาเด่นนะคะ แต่มาเขียนไว้ที่พิเศษให้รู้ว่าเขาอยู่พิเศษ ศูนย์แปดสี่ สองแปดสี่ เก้าเก้าหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง ชอบ สี่หนึ่งเก้า เพราะว่าสี่เก้าเป็นชุดเด่นและห้าแปดเป็นชุดเด่น วันนี้สองครั้ง แปดสามเก้า แปดเก้าเป็นชุดเด่น เจ็ดเจ็ดสี่ ตัวนี้เจ็ดนะคะ เจ็ดเจ็ดสี่ แล้วก็ สี่สี่หนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าศูนย์ อยู่ในนี้ นะคะ แปดเก้า สี่เก้าห้าแปด เจ็ดเก้า ตัวนี้ก็ หกห้าหนึ่ง สามแปด หก หกสี่หนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งตัวนี้นะคะสามหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งห้ามาอีกแล้ว สามครั้ง พอดิฉันเด่นแปดห้านะคะ ตัวนี้ก็สองครั้งหนึ่งสี่หก หนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งห้า สองแปดห้า หนึ่งสามห้า หนึ่งสามห้า สี่เก้าสาม สี่เก้าสาม ห้าสามสาม แปดห้า สี่เก้า สามสาม ห้าห้า อ่าตัวนี้ตัวนี้มีแปดสี่ แปดสี่แปดสี่ชุดเด่น แปดสี่แปดสี่ วี ไอ พี วี ไอ พี เจ็ดสี่แปด สี่แปด สี่สามสาม นี่สองครั้ง แปดเก้าหก แปดเก้า หนึ่งแปดสี่ ตัวนี้เลย หนึ่งแปดสี่ ห้าแปดเจ็ด ห้าแปดแปดเก้าสี่แปด เก้าเก้าห้า เก้าเก้าห้าตัวนี้ เก้าเก้าห้า ห้าแปดแปด สี่เก้า สี่เก้า ห้าแปด สี่เก้าห้าเก้าห้าแปด สี่แปด ห้าเก้าสี่แปด นี่แหละค่ะ สี่แปดห้าเก้า สี่สามเจ็ด แปดศูนย์สี่ แปดสี่ แปดสี่ เจ็ดสี่แปดสามเจ็ดสี่ สามเจ็ดสี่ตัวนี้ สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด สี่สามสาม สามสี่สี่ ปกติ วี ไอ พี สองห้าเจ็ด ตัวนี้นะคะตัวกันนะคะ สองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ด กันไว้ด้วยสองห้าเจ็ด สี่สาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ และสนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ